nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชาดกนะครับ ซึ่งเอ่อนิทานชาดกเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่สอนใจเราได้เสมอเลย โดยเฉพาะทศชาติชาดก วันนี้เราเลือกเรื่องสุวรรณสามชาดกมาคุยกันครับ พระชาติที่สามที่เด่นเรื่องเอ่อเมตตาบารมี
ค่ะ แต่จริงๆ ก็มีเรื่องความกตัญญูที่เข้มข้นมากๆ ผสานอยู่ด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ตัวละครหลักๆ ก็จะมีสุวรรณสามเอง แล้วก็พ่อแม่ท่านที่เป็นดาบส คือทุคุลาดาบส กับปาริกาดาบสินี
อ๋อ แล้วก็มีพระเจ้าปิลยักษ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ครับผม กับอีกท่านคือเทพธิดาพสุนทะเลที่มาช่วยตอนท้ายเรื่อง วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องราวนี้กันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามีแง่คิดอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเฉพาะกับพวกเราในวัยเอ่อสามสิบสี่สิบ ที่กำลังมีภาระมีครอบครัวต้องดูแล
ค่ะ ว่าเรื่องเก่าแก่นี้จะสอนอะไรเราในยุคนี้ได้บ้าง
เรื่องเรื่องกันเลย พ่อแม่สุวรรณสามท่านชื่อทุคุละกับปาริกา แต่เดิมก็เป็นลูกเศรษฐีสบายสบาย
ค่ะ แต่ท่านก็เบื่อโลกเนอะ เลยสละสมบัติไปบวชในป่า
ครับ ทีนี้พระอินทร์ท่านรู้ว่าอนาคตเนี่ยสองดาวบสถนี้จะตาบอด ก็เลยเอ่อแนะนำให้ทุคุรดาวบสถลองใช้มือลูบท้องนางปาริกา ตอนที่ท่านมีฤดูพอดี
อ๋อ เพื่อให้มีลูกไว้ดูแลตอนแก่ตอนที่ตาบอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็กำเนิดเป็นสุวรรณสามโพธิสัตว์ขึ้นมา ผิวพรรณนี่แบบว่าผ่องเหมือนทองคำเลย
ค่ะ การเกิดแบบนี้ที่เรียกว่าอามสันสันนิบาต คือแค่สัมผัสกันไม่ใช่แบบเอ่อการมีเพศสัมพันธ์ปกติ ซึ่งตามความเชื่อทางพุทธเนี่ย การเกิดของผู้มีบุญหรือพระโพธิสัตว์ ก็อาจจะเกิดด้วยวิธีพิเศษแบบนี้ได้เพื่อบ่งบอกถึงบารมีหรือภารกิจบางอย่างของท่านนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องก็ดำเนินมาจนสุวรรณสามอายุ สิบหก ปี ก็เกิดเรื่องน่าเศร้าขึ้น
ค่ะ ตอนนั้นพ่อแม่ท่านไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่ แล้วใกล้ๆมีจอมปลวกอยู่
ครับ ละอองเหงื่อใครจากตัวท่าน ปลิวไปโดนพญานาคที่อยู่ในจอมปลวก นาคก็โกรธพ่นพิษใส่เลย
โดนตาเต็มๆเลยค่ะ ทำให้ตาท่านบอดสนิททั้งคู่เลย
พอสุวรรณสามตามหาพ่อแม่จนเจอ ท่านก็เอ่อร้องไห้เสียใจมาก แต่ในขณะเดียวกันก็หัวเราะออกมาด้วย
ใช่ค่ะ ฟังดูแปลกนะคะ แต่คือท่านเสียใจที่พ่อแม่ต้องมาเจอเรื่องร้ายๆแบบนี้
ครับ
แต่ก็หัวเราะด้วยความดีใจ แบบว่าปลื้มใจที่ตัวเองจะได้มีโอกาสดูแลตอบแทนบุญคุณท่านอย่างเต็มที่แล้ว
อือหือ เป็นมุมมองที่น่าคิดนะครับ คือเห็นโอกาสในวิกฤต
ค่ะสำหรับคนวัยทำงานวัยเราๆเนี่ยที่อาจจะต้องดูแลพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่บ้าน มุมนี้มันก็ท้าทายดีนะคะว่าความรับผิดชอบตรงนั้น จริง ๆ มันอาจไม่ใช่แค่ภาระอย่างเดียว แต่มันคือโอกาสให้เราได้แสดงความกตัญญูด้วยแม้จะเหนื่อยจะหนักก็ตาม
หลังจากนั้นสุวรรณสามก็ดูแลพ่อแม่ดีมากๆครับ หาผลไม้หาน้ำดื่มทำทางเดินใช้เชือกจูงท่านไปไหนมาไหน
ค่ะป้อนข้าวก่อนตัวเองเสมอเลย แล้วด้วยความเมตตาของท่านสัตว์ป่าแถวนั้นก็พลอยเชื่องไปด้วยหมดเลยนะคะ ไม่ทำร้ายกัน
ครับผม
ถ้ามองในมุมกฎแห่งกรรมเรื่องตาบอดนี่ก็อาจจะเกี่ยวกับกรรมเก่าของพ่อแม่ท่านด้วยนะคะ ที่ว่าชาติก่อนเคยเป็นหมอรักษาตาแล้วอาจจะพลาดพลั้งไป
อ๋อ ครับ
แต่เหตุการณ์ปัจจุบันก็คือพิษงู แต่สิ่งที่เด่นมากๆ คือคุณธรรม ความกตัญญูนี่แหละค่ะ การเลี้ยงดูพ่อแม่ ซึ่งเป็นมงคลข้อที่ ยี่สิบห้า เลยนะคะ แล้วก็เมตตาที่สุวรรณสามทำอยู่ตลอด
เรื่องก็มาถึงจุดพลิกผัน ตอนที่พระเจ้าปิลยักษ์กษัตริย์เมืองพาราณสี เสด็จมาล่าสัตว์ในป่า แล้วมาเห็นสุวรรณสามเข้าพอดี
ตอนกำลังตักน้ำแล้วมีฝูงกวางล้อมรอบอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านไม่เคยเห็นคนผิวสีทองแบบนี้ แล้วมีสัตว์ป่าเชื่องๆอยู่ใกล้ๆ ก็เลยเอ่อสำคัญผิดไป
ค่ะ คิดว่าเป็นเทวดาหรือพวกอมนุษย์อะไรแบบนี้
ครับ ก็เลยยิงด้วยลูกศรอาบยาพิษไปเลยทันที
โหดร้ายมาก
แต่ที่น่าทึ่งคือปฏิกิริยาของสุวรรณสามหลังโดนยิง ท่านไม่โกรธเลยนะครับ กลับถามเสียงอ่อนๆว่า ใครยิงเรา
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ความเจ็บจากพิษแผลเนี่ยยังไม่เท่าความทุกข์ใจที่ห่วงพ่อแม่ ท่านบอกพระราชาเลยว่า ความทุกข์ที่ข้าพเจ้าจะไม่ได้เห็นหน้าบิดามารดาอีกต่อไป นั่นแหละเป็นความทุกข์อย่างยิ่ง
โห สุดยอดเลยค่ะ
แล้วยังฝากฝังพระราชาให้ช่วยไปดูแลพ่อแม่ท่านแทนด้วย
นี่คือที่สุดของเมตตาบารมีจริง ๆ ค่ะ คือให้อภัยได้แม้กระทั่งคนที่ทำร้ายเราถึงตาย เป็นจิตใจที่สูงส่งมากๆ ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้พระราชาเอ่อรู้สึกผิดมากๆ ในเวลาต่อมา
ครับ
แล้วตอนนั้นเอง เทพธิดาพระสุนทรี ซึ่งจริง ๆ ท่านเคยเป็นแม่ของสุวรรณสามในชาติก่อนๆ ก็มาปรากฏตัวย้ำเตือนให้พระราชาต้องรับผิดชอบ
พระราชาก็สำนึกผิดนะครับ เลยไปแจ้งข่าวกับพ่อแม่สุวรรณสาม ซึ่งท่านทั้งสองก็เสียใจ แต่ก็ไม่ได้โกรธแค้นพระราชาเลย
ค่ะ ท่านแค่ขอให้พาไปหาลูก
ครับ พอไปถึงริมแม่น้ำมิขัดสมตา ที่สุวรรณสามนอนอยู่ นางปาริกาผู้เป็นแม่ก็ทำสัตย์กิริยา
อ๋อ การตั้งสัตย์อธิษฐานโดยอ้างความดีที่ลูกชายทำมาตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งเรื่องการประพฤติธรรม ความกตัญญู ซื่อสัตย์พรหมจรรย์ ความเมตตาต่อสัตว์ต่าง
ค่ะ แล้วทุกคูดาบทกับเทพธิดาพสุนทรีก็ร่วมอธิษฐานด้วย
พลังของสัตว์กิริยานี่มาจากความจริง คุณธรรมที่ทำไว้จริง ๆ นะครับ
ค่ะ แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดจริงๆสุวรรณสามฟื้นขึ้นมา บาดแผลหายไปเลย
ไม่ใช่แค่นั้น ตาท่านพ่อท่านแม่ก็กลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมด้วย พอฟ้าสางก็กลับอาสมกันหมด
เหลือเชื่อเลยนะคะ
ตอนท้ายเรื่อง สุวรรณสามก็ได้แสดงธรรมโปรดพระเจ้าปิลยักษ์ด้วย สอนหลักทศพิธราชธรรม สิบ ประการ
ซึ่งหลักธรรมสิบข้อนี้จริงๆ ถ้าเราดูดีๆ รากฐานมันก็มาจากเมตตากับความกตัญญูนั่นแหละค่ะ อย่างเช่น ขันติ ความอดทนที่พระราชาขาดไปตอนแรก หรืออวิหิงสา การไม่เบียดเบียน ซึ่งตรงกันข้ามกับที่ท่านทำเลย
จริงด้วยครับ
คุณธรรมพวกนี้จริงๆ มันไม่ใช่แค่สำหรับพระราชาหรือผู้ปกครองหรอกค่ะ มันจำเป็นสำหรับทุกคนเลยนะ ในการอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะที่ทำงานหรือในครอบครัว
สรุปแล้วแก่นของเรื่องสุวรรณสามชาดก ก็คือพลังของเมตตาที่มั่นคงมากๆ กับความกตัญญูที่ลึกซึ้งจริง
ค่ะ ที่มันพาให้เราผ่านเรื่องร้ายๆไปได้ เหมือนคำที่ว่ายอมตายไม่ยอมไรน้ำใจ
ๆ ครับ ข้อคิดนี้ผมว่ามันสำคัญมากในยุคนี้เลย โดยเฉพาะกับคนวัย สามสิบถึงสี่สิบ อย่างเราๆ ที่มีความรับผิดชอบเยอะแยะ การมีเมตตาต่อคนอื่น และกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้มีพระคุณเนี่ย เป็นหลักยึดที่ดีมากๆอ้อแล้วก็มีการพูดถึงการกลับชาติมาเกิดของตัวละครด้วยนะครับ สุวรรณสามก็คือพระพุทธเจ้า พ่อท่านคือพระมหากัสสปะ แม่คือพระภัททกาปิลานี
ส่วนพระเจ้าปิลยักษ์ก็คือพระอานนท์นั่นเองค่ะ
ครับผม
แต่มีประเด็นหนึ่งที่เอ่ออยากชวนคิดต่อนะคะ คือจากเรื่องที่ว่าเคราะห์กรรมของพ่อแม่อาจจะมาจากกรรมเก่า แล้วความทุกข์ของสุวรรณสามเองก็อาจจะเกี่ยวพันกับผลกรรมในตระกูลที่มันส่งต่อๆกันมา
อืม ครับ
ลองคิดดูเล่นๆว่า ถ้าเราตระหนักถึงความเชื่อมโยงพวกนี้ที่เราอาจจะมองไม่เห็น หรือผลกระทบที่มันสืบเนื่องกันมาเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองการกระทำในปัจจุบันหรือการตัดสินใจของเราไปบ้างหรือเปล่า นอกเหนือจากการดูแค่เหตุผลเฉพาะหน้าเท่านั้น
น่าคิดมากครับ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีเลยครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ